สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราพามาเที่ยวกันที่เขาชะงุ้มนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่โครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นโครงการหลวง ซึ่งเป็นโครงการที่พัฒนาฟื้นฟู ระบบดินให้ไม่แห้งแล้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในนะครับ เขามีรถให้นั่งด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่อยากเดินนะ ก็มีรถให้นั่งแบบนี้ด้วยนะ เข้ามาด้านในแล้วนะ ตอนนี้เราก็อยู่ข้างในแล้วแหละ โหดอกไม้สวยมากๆเลย พื้นที่ก็กว้างมากเลยนะครับ ใครยังไม่เคยมานะ ก็ลองมาเที่ยวดูได้นะครับ อยู่ที่อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีนะครับ อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าใครที่มานะ ดูสิวิวสวยมากๆเลย ฉากหลังนะครับ มีภูเขาให้เราถ่ายรูปได้สวยมากๆเลย แล้วยังเป็นพื้นที่กว้างด้วยนะ ดูสิสำหรับใครที่อยากจะเล่นเขาวงกตนะ ตรงนี้ก็มีเขาวงกตด้วยแหละ แต่ผมไม่ได้เข้าไปนะ ตอนนี้เราอยู่โซนร้านค้าของโครงการหลวงแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเดินดูนะครับว่าตรงนี้เขามีอะไรขายบ้างนะครับ มีของขายเยอะมากๆเลยนะ ส่วนมากจะเป็นของทำเองนะครับ มาจาก คนที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ พัฒนาฝีมือตนเองอะไรประมาณนี้ครับ ก็น่าสนับสนุนครับ แล้วก็น่ามาเที่ยวมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราเดินไปข้างในเรื่อยๆนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้นะครับเราอยากมาเที่ยวบ้างนะ ก็เดินทางได้ไม่ยากนะครับ ก็อยู่ที่อำเภอโพธารามนะครับ ตรงนี้เรียกว่าโครงการเขาชะงุ้มนั่นเองนะครับ ลองมาดูกันได้นะ เดี๋ยวผมจะปักแมปแผนที่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับ
เอาปะล่ะ
เราสองคนนะครับก็พาทุกคนนะไปเที่ยวแบบ สบายๆนะครับ แบบไม่เร่งไม่รีบนะ แล้วก็ชิลๆแบบนี้ครับ
เอาปะล่ะ เขาต้องแบกไกลนะ
อย่าลืมกดติดตามกดแชร์และกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ
เอาไหมล่ะ